ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์พร้อมด้วยทีมงานก็อยู่ที่มุกดาหารแล้วเนาะ มื้อนี้จะเดินทางข้ามฝั่งลาวพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดมุกดาหารก็ได้พาน้องอ้วนเนาะเข้าไปหาคุณหมอ อยู่ที่โรงพยาบาล แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ หมอว่าจั่งใดแม่น้องนิว
ตำบิดเข้าไปห้องห้องกวดเด็กเนาะเพิ่นก็ว่า อ่าถามซักประวัติว่ากินหยังกินแบบใดถ่ายดุบ่เหี่ยวดุบ่พัฒนาการดีบ่อ่าย่างไวบ่เว้าไวบ่อ่าแล้วก็เบิ่งอ่าท่านหมอเพิ่นก็ให้น้องย่างให้เบิ่งเนาะก็ย่างเพิ่นก็ว่าก็ถือว่าพัฒนาการพัฒนาการหยังก็ปกติก็ดีเนาะถ่ายเหี่ยวกินหลายเหี่ยวหลายกินกินกินก็ดีแล้วก็ถ่ายดีนะพี่น้องเพิ่นก็ว่าปกติ แล้วก็ตะบิดเพิ่นว่าจะตรวจเลือดบ่หรือว่าบ่ตรวจเนาะเพิ่นว่าส่ำนี้น่าจะบ่เป็นดอกเบาหวานเพิ่นว่าก็เลยว่าน้องยังน้อยยังบ่ทันได้ฟ้าวตรวจเลือดเนาะแล้วก็
ย้านบ่มีเส้นเพิ่นว่า
แม่นสงสารน้องน้องยังน้องยังตัวน้อยเพิ่นว่าน้องยังเล็กก็เลยว่าอ่าถามว่านอนกรนบ่เพิ่นก็ส่งไปตรวจอยู่คลินิกนอนกรนเนาะไปก็ผลตรวจอยู่หั้นเพิ่นว่าบ่ฮู้เพิ่นเอิ้นต่อมอิหยังอยู่ในคอหั้นใหญ่หน่อยหนึ่ง
ทอมซินบ่
เนาะแล้วก็
คือว่าทอมซินนี่แหละ
น้ำหนักน้องเกินก็มีแต่ให้ควบคุมควบคุมอาหารเนาะควบคุมน้ำหนักเปลี่ยนวิธีการกินใหม่
ให้กินมื้อหนึ่งสาม
อ่ากินมื้อหนึ่งสามคาบแล้วก็
สามคาบหรือว่าวันหนึ่งสามมื้อ
อันหนึ่งสามมื้อ
แต่บ่ให้บ่ให้ให้อาหารเสริม ให้กินเป็นเวลา
อ่าแม่นให้กินเป็นเวลาแล้วก็เพิ่นก็ให้ยาสำหรับตัวที่มาลดก้อนก้อนที่อยู่ในคอนี่เนาะให้
นอนกรน เฮ้ย รถรถตอนนั้นบ่แม่นบ่แม่นยาดีนอนกรนบ่
อันเดียวกันยาตัวนั้นไปเฮ็ดให้ต่อมนั้นน้อยลงแล้วก็สิเฮ็ดให้สิให้บ่ก้นแล้วก็สิบ่ให้มันขยายขึ้นคันขยายตัวนี้เต็มก็คือแบบว่าอิหยัง
ต้องได้ผ่าตัดออก
โอกาส อ่าหาหายใจย้านหยุดหายใจนะ
หาย หายใจยาก
อ่าแม่น
ต้องได้ผ่าตัดออก
ถ้ามันยังใหญ่ขึ้นแม่นต้องได้ผ่าตัดเอาอีกสามเดือนเนาะเพิ่นนัดมาวันที่สิบเก้าสิงหาให้กินยาเบิ่งก่อนถ้าว่าต่อมตัวนี้มันน้อยลงก็น่าจะได้กินยาต่อหรือว่าถ้าว่ามันใหญ่ขึ้นถ้าน้องครบอายุสองปีกว่าจั่งคือผ่าตัดได้ตามนั้นเนาะก็มีแต่เพิ่นว่าให้ปรับวิธีการกิน
เบิ่งคือบ่มีโรคแม่นบ่แม่นมามากวดก็เห็น เพราะว่ามันบ่ทันแห้งมันบ่แสดงอาการเด้
แม่น
อันนี้คือที่พาน้องอ้วนไป
แต่ว่าเพิ่นก็ เพิ่นก็พังเพิ่นก็อันน่ะเบิ่งพังหัวใจเฮ็ดหยังเหมือนกันน้องก็หัวใจก็เต้นปกติดีอ่าก็สิประมาณนั้นเนาะก็เลยบ่ได้มื้อนี้ก็บ่ได้ตรวจบ่ได้หยังก็มีแต่ได้ยาสี่กล่องมากินเนาะสำหรับสามเดือน ประมาณนั้น
แล้วหมอจึงนัดมากวดอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นนัดมาตรวจอีกวันที่สิบเก้าสิงหา
เนาะ เอา
<laughs> เอา เอาหยัง <laughs>
เอา เอาอีหยัง
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีไว้ลูก สบายดีลูก สบายดีก่อน
สบายดีมื้อหลายเด้
สบายดีล่ะสบายดีก่อนลูก <laughs> ก็แบบนี้น้องๆก็ร่าเริงปกติบ่ได้แบบว่าสิ
สิขึ้นมาบ่
สิแต่ว่ามีบางเทื่อเนาะเพิ่นก็คันเพิ่นอะไรเพิ่นก็เมื่อยอยู่เมื่อยง่ายอยู่
ปกตินี่คันเราเลี้ยงเด็กน้อยอยู่ในห้องแอร์นี่นะเวลาออกมาจั่งซี้ลำบากเลยใครแต่ว่าเลี้ยงหลานนี่อยู่ในกับธรรมชาติเลย
แม่น
ไปไสก็
ไปไสก็ไป
บ่เป็นหยัง
<laughs>
คันเคยอยู่ห้องแอร์ออกมาแล้ว
มักเจ็บมักป่วยเนาะ
อยู่ยาก
อันนี้ไข้แน่ก็บ่ค่อยเจ็บป่วยบ่ได้เวลาออกแดดถึกแดดถึกลมก็ทนอยู่
แล้ว พอเลี้ยงมาจั่งซี้เด้ใคร
เออเอออย่าปากเพิ่นบอกว่าอย่าปากเพิ่นก็
มื้อนี้ก็สิได้ข้ามไปฝั่งลาวพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตอนนี้เราก็มาแต่ไปเยี่ยมพระอาจารย์สมบัติเนาะบ่เคยไปวัดเพิ่นจักเทื่อบ่รู้ว่าวัดเพิ่นอยู่บ่อนใดแต่ว่ามื้อนี้พาหลานไปกราบเพิ่นเนาะแล้วก็กลับมา ตอนนี้ก็สิมาแวะแมคโครแล้วก็ทำธุระนิดหนึ่งแล้วก็เดินทางกลับฝั่งลาวแหล้วพี่น้องใส่น้ำมันก่อนกลับลาวพี่น้อง
โอ้กระโปรง
ขัดของ เดินไปอีกบ่
ลูกค้าเติมอะไรคะ
ดีเซล
ดีเซลธรรมดาป่ะคะ เติมได้อยู่ค่ะ ใช่ปะคะ
เต็มถัง
เติมถัง
ต้นนี้หรือต้นนั้น
ได้สองตู้เลยค่ะ
อ๋อ คือว่าคัดของซะดอก
ผัดกล้องแล้วเป็น V Power ค่ะ
อ๋อ เห็น เอฟ ซี ว่าถ้าเติมน้ำมันหลายมันสิหนักรถแต่ว่าบ้านเราหั้นอยู่นอกเนาะคันบ่เติมเต็มถังหั้นยามมันหมดหั้นไปเติมปั๊มน้อยมันแพง
คือบ่ฮู้ว่ารสชาติจั่งใด
<laughs>
ก็บาปแต่อีอ้วน
แซ่บเนาะแซ่บบ่แซ่บบ่ล่ะแซ่บเนาะ
อาสม
สองพันสองเจ็ดสิบเดี๋ยวเจ็ดสิบบาทเอาอยู่นี่ก็ได้
มีเศษเจ็ดสิบบาทดีเลยเอาบ่มีเงินหน่อยพุ่น
คุณมา เงินหน่อย
หลังจากออกมาแต่แมคโครก็ทิพย์มาแวะซื้อทุเรียนมาตอนคนอยู่บ้านเนาะ
บ่ได้เยอะได้ แต่ว่า หลายปานนั้นอยู่นี่
สองโล หลายบาทบ่
ตะกี้ก็ได้ไปแวะซื้อทุเรียนมาพี่น้อง เอฟ ซี ซัพพอร์ตมามื้อก่อนเนาะให้ซื้อทุเรียนตอนกลับบ้านไปกินกับครอบครัวแล้วก็ทีมงานเนาะซึ่งก็ได้ซื้อไปทำบุญแหน่แล้วก็ได้ซื้อทุเรียนไปกินกับครอบครัวแล้วก็ทีมงานพร้อม แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ข้ามมาฮอดฝั่งลาวแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดโมงสี่สิบนาที ก็สิใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะจึงเดินทางฮอดบ้าน ทีมงานคือสิดีใจเนาะที่จะได้กินทุเรียน
แสดงว่าเป็นเทื่อแรกเด้เนาะที่
ปีนี้เราก็ได้กินไปครั้งแรก ปีก่อนคุณแม่เจียมใจกับหลวงตาดวงเด้เพิ่นฝากมาให้ตอนนั้น แต่เสียดายที่ช่วงนั้นมันเป็นยามฝนบ่มันเลยเละเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดโมงยี่สิบแปดนาทียังบ่ทันได้ฮอดบ้าน แต่ว่าฝนตกห่ำแหละพี่น้อง ทันได้ฮอดบ้านซ้ำ ฝนตกแนวนี้เห็ดก็สิออกแล้วบัดนี้ดอกกระเจียวก็สิหลายแล้ว แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวแห้งๆ เบิ่งหน้าร้าน ร้านแกส่งหิวข้าว ทางล่างลับเลย บุญมากะข้อหักเลยตอนนี้ บ่ทันได้ฮอดบ้านเนาะ เปลี่ยนมือครับ ในลังรถเฮาหั้นมีเครื่องมาจากวัดพระคุเกตเนาะ จากกาฬสินธุ์เต็มลังรถพี่น้อง ตอนนี้คือสิเปียกหมดแล้วเนาะ
โอ้ใส่ถุงยางนะป่ะ
ใส่ถุงยางแต่ว่าถ้ามันหัวมันก็เปียก
เออแม่น
ก็สิซึมๆนะฮะแหละการตอนแรกกัน
ก็ต้องทดสอบก็มี
เขาเหลือเขาก็ได้อันซักไหม
กายหลักสามมาพอดีฝนตก ตอนนี้มาฮอดบ้านค้อแล้ว ยังอีกประมาณสิบโลก็สิฮอดบ้านเนาะ ฝนยังตกสงสัยตกฮอดบ้านเลย ติดต่อทางบ้านบ่ได้สงสัยปิดเครื่อง สบายดีตอนเช้าพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องมาก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอซ้ำเนาะ ที่พันทาให้ฝนตกเช้าแล้วก็จั่งสิถ่ายคลิปกินทุเรียนต่อเนาะ แต่ว่าทางบ้านหั้นเพิ่นอยากแรงเนาะ ท่ามันตั้งแต่เว้นถ่ายกินทุเรียนว่าสิมาฮอดไวพี่น้อง แต่ว่ามาฮอดประมาณแปดโมงแลงบ่เมื่อคืนนี้เนาะ แล้วก็เจ็ดโมงครึ่งเนาะ หลังจากนั้นก็ขนเครื่องขนของลง เพราะว่าเรามีของมาจากวัดพระคุเกตอยู่ที่กาฬสินธุ์เด้พี่น้อง เพิ่นให้เอาเสื้อผ้ามาแจกเนาะ ขนเครื่องขนของลงเรียบร้อยแล้วก็กินทุเรียน <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง แต่ว่าถ่ายรูปมาให้พี่น้องได้เบิ่ง แบบว่าเมื่อคืนนี้ฟ้าเหลื่อมแรงอิหยังหั้นนะ ฟ้าดังฟ้าร้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็เลยพากันแกะกิน แกะหน่วยหน่วยหนึ่งทำอิฐหั้นแล้วก็กิน แล้วก็แกะหน่วยที่สองไว้เพราะว่าย้านมันเละหั้นนะ มื้อนี้ว่าสิกินต่อแต่ว่ารอให้แม่มาพู้นแหละพี่น้อง แม่ก็ซิมหน่อยนึงเนาะ มันแซ่บแซ่บพี่น้องบ่ได้กินทุเรียนแซ่บแต่โดนแล้วเนาะมื้อก่อนที่ซื้อไปวัดหลวงปู่หั่นหน่วยนั้นก็แซ่บแซ่บคือกันแต่หน่วยน้อยมื้อนั้นค่ะแต่ว่าที่เฮาซื้อใหม่นี่มีแต่ลูกใหญ่เด้เทื่อนี้เทื่อก่อนลูกน้อยๆหนึ่งเทื่อนี้เพิ่นล็อตมาใหม่นะพี่น้องมาแต่ละเทื่อมันบ่คือกันเนาะเพิ่นว่าลูกใหญ่ลูกน้อยหลังจากซื้อให้หลวงปู่มื้อนั้นมื้อต่อมาก็ซื้ออีกแต่ว่ามันบ่อยากแซ่บมันอยากเละโพดหั้นนะมันไก่เบิดเนาะมื้อนั้นค่ะแล้วมันก็บ่มีตัวเลือกหลายบัดนี้ตัวที่เราซื้อมาใหม่นี่พัดว่าทุเรียนมาใหม่อะนะพี่น้องแต่ลูกงามๆเนาะก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงทุเรียนครอบครัวแล้วก็ทีมงานเนาะพุ่นแหละทีมงานก็แจ้งให้มาเมื่อคืนนี้ว่าฝนตกมาบ่ได้มื้อนี้ติเพิ่นสิมาฮะประมาณนั้นพี่น้องสำหรับทุเรียนส่วนอันนี้ก็คือเสื้อผ้ามือซองที่ว่าพระครูเกตเพิ่นให้มาแจกทางฝั่งลาวเนาะกะพุ่นแหละพี่น้องยามใดไปทางนอกแล้วก็จังสิซื้อไปแจกกะกะขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับพระครูเกตที่ว่าให้เครื่องของมาช่วยแล้วก็ขอบคุณของฝากจากพี่น้องทางกาฬสินธุ์ทุกคนเนาะแล้วก็เมื่อคืนนี่หันฝนตกเด้อพี่น้องแล้วก็บุญมากับอีแม่เพิ่นก็เลยไปการกบการอึงน้องเคยว่าได้หาหกต้นแล้วบ่ได้หลายเนาะ
อืมพอ
แล้วมื้อเช้านี่
พอน้องนิ้วได้เข้าบุญมาจะได้จักโตแล้วของพอน้องนิ้วได้หาหกโต
แม่นบ่ แล้วก็พอน้องนิวว่าในขอกบหันก็มีไข่กบเนาะทิพย์ก็เลยว่าสิแยกไข่กบน่ะออกมาไว้ต่างหากพี่น้องเทื่อก่อนหั่นมันกินบ่ฮู้ว่ามันสิกินลูกมันเองเด้เฮาก็ไว้นำแม่นำพ่อเนาะบัดนี้เพราะว่าเบิด <laughs> เทื่อนี้ก็เลยว่าสิแยกออกมาไว้ต่างหากลองแบบ
ไปสอก แนวใส่ก่อน
ทดลองดีๆลองเบิ่งพี่น้องเฮาสิเอาออกมาไว้อย่างดีเลย
นี่ยังเป็นอันนี้อยู่เด้นี่ยังแต่ว่ามันกระแตกกระจายแล้วของของของกบของกบอันนั้นเด้
ใช่ มันออกบ่แต่นั่นได้กระเซอออกอยู่ดีจนไหนมัน
เด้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 ขายยังอยู่นึง
มื้อเช้าเนี่ยมันไปก่อนไปก่อนอยู่บ่
ขายไหมเด้เดินมือสาวมันแล้วมันขายโหลด
เนี่ยสิได้ล้างอ่างไม้บุญมาเริ่มต้นใหม่ได้มัน
แต่ เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
แต่ก่อนเฮามีงานกิจกรรมหลายเฮาบ่มีเวลาได้มาเบิ่งมันเนาะเดี๋ยวนี้งานกิจกรรมก็บ่ค่อยหลายคือแต่ก่อนก็มีเวลาสิได้เฮ็ดอัน
ยังสิเดี๋ยวอย่างงูเด้อเบิ่งหันเด้อ
ป้า เห็นเอฟ ซี ว่านับเบิ่งดูกบมีจักโตพอมีว่าทางใหม่เนี่ยสินับกบเบิ่งแล้วก็แต่ว่าบ่แยกก็ได้นะนี่แนวใดก็ขายอยู่แล้วเนาะ
บ่แม่นอ่างตัวนี้บ่มีอึ่งพร้อม
อุ๊ยอุ๊ยเอ๊ะหอยอันนี้ยังบ่นี่ฮะเอ๊ะยังบ่ได้ตาย
ยังบ่
นี่
อลิติ
เอ๊ะแมงอันนี้ก็มีแมงเหนียวก็มีมาแต่ไสนี่ฮะแมงน้ำหมากนี่
มันก็อยู่แถวนี้แหละ
นี่พระนี่หอยจูบกันยังได้มันไปอยู่ในไสซะ
เออ มันเข้ากักมั้งซะ
ได้บ่นี่ซำเนี่ย
ไม่ใช่ไข่กบนะ
หล่ออยู่ นี่เด้นี่ขายแล้วนี่นี่เป็นขายหน่วยเดียวนี่
เอาออกอุ้ยสั่นได้เอาถ้วยมาตักมันผู้อยู่อันนี้
นี่ นี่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 เห็นด้วยนี่
มันก็ไปติดอยู่หันเบิดนี่ค่ะบ่ได้บ่ได้
นี่ เคาะแล้วนี่
มันสิแตกมันสิแตก
จับแม่มันออก
ฮะเฮาซื้อสังกะสีมาตอกเลยบ่เนาะเนี่ยเอาปล่อยมันลงมันลงนี่
ว่าบ่ได้น้ำเปื่อน
นี่ปล่อยมันอยู่ในในนี่นะ
มึงดู พามันเข้ามาในพี่ดูห้อยกันยังเซย
ไปเอาแนวตักมาให้ดูถ้วยยังเล็กน้อยฮะนะ
เอาถ้วยแถวนี้ก็ได้นะถ้วยตั้งหำเขาก็มี
เออ
อย่าพักกันยางทั่วทีแม่บอกให้ยืนอยู่หัน
นี่มันต้องอันนี้ อันนี้ไข่อึ่งมาจากอย่าลงมาเด้อมันสีอันไปของป่าเด้อ
สิตกน้ำสิตกน้ำ น้ำขั้นน้ำขั้นเอ๊ะอีหยังมนอยู่ในนี่ฮะบ่
เพราะว่าเฮาบ่ทัน
ควายอีสังหอยบ่มามนลูกกบหัวกบบ่มามน
ระวังงูเด้อโดย
อย่าไปทั่วทีแม่บอกให้อยู่ทางยันงูอย่าเหนียวมาไว้ไว้ตกหันเด้ผู้นั้นตกเลย
แม่นบ่คือไข่น้อยๆนึง
ก็สิไข่กบเลยสิมีไข่ยังบ่ไข่กบกับไข่อึ่ง
มื้อเช้าให้เป็ดก่อนอยู่แม่นบ่
อืม
สวยเลย
เออสอนเอาไปนะเราบุญมาสอนทางน้ำค่ะ
มันสิเกิดไว้ว่าปานนั้นบ่
อย่ามันกินได้
มันสิกินสามมื้อมันออกสามมื้อ
สามมื้อ นี่เบิ่งดูซีเมนต์กบและมุนเห็ดอยากเห็ดหูนี่นะขายทางบีนี่มันมีไข่หน่อยไข่ใหญ่ได้นี่ดิตัวนี้ไข่หน่อยไข่ใหญ่เอ้าอันสวนคือบุญมาสวนตะกี้มันก็ได้ตัว
สวนมันก็เอามันต่อใช่แหละ
นี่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 แถวนี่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 เต็มเต็มอยู่นี่นี่นี่ไข่แต่ว่าเบิ่งนี่มันมีไข่หนึ่งที่เป็นไข่แบบคือแบบว่าฮะดูนี่ไข่ตึงๆแล้วก็ไข่รีบๆก็มีนี่
ว่า
อันนี้
เนาะนี่นี่เกาะอยู่ในใบม่วงนี่ก็แม่นบ่นี่
ยังอะนะ เออเอามาเป็นใบเลย
นี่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 ในหลุมนี่อืม
เฮ็ดไข่มันก็ดีใจ
นี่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 
เด่น
ติดอยู่กับหลุมห้อยก็ยังลาอยู่เออมันบ่ได้ตายเนาะไปอยู่ในไสซะ
มีแต่ลูกมัน
อืม
เฮ้ยนี่เด้มันมาหลักกินไข่อยู่นี่
มันกินยังว่ากบมันกินไข่ตัวเองค่ะ
จักบ่แม่นอันนั้นก็บ่จักคือกัน
เออ ฮะ
การลอยอันน้อยๆนี่ก็จักเป็นอันไข่อันเขียดอิหยังหั้นนะ
ไข่คันขากบ่
แม่น
โอ้ตัวนี้
เขียด
ดอก
ไข่กบ
ทรายน้อยๆหั้น
เออเขียนยังเก่าเลยนะ
เออเอาไปเอาไปเบิ่งโลดนี่นี่นี่กุล่านี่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 เป็นพวงอยู่
ใช่ นี่มันเกาะห้อยกินบ่นี่หรือเกาะน้ำห้อย
เกาะห้อยอยู่สิติป้าเบิ่งดู
ไข่มันแตกออกได้อันนี้
มันแตกแล้วแม่มันอันน่ะไปมาเด้มันเต้นไปเต้นมา
อืม
<laughs> น้ำน้ำมันสิเต็มก่อน ใส่เห็นบ่เอ๊ะแม่งอันนี้เกี่ยวพัน
เห็นนั่นมีคนคอมเมนต์ว่า
อุ๊ย
บ้านเฮาเขาบ่กินมั้งกบเลี้ยงอิหยังหั้นนะเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่ากินหรือบ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากเลี้ยงให้มันได้ก่อนเนาะ
ตกใจเด้ ตกใจ ป๊าด ตกใจอันเข้าเข้างูเข้าอันนี้ห้อยอันนี้นะบ่รู้
บ่เลี้ยงเขาบ่กินแถวนี้ก็ส่งเข้าเมืองพุ่นบ่พอว้ายอย่าเต้นอย่าเต้นอย่าเต้น
หมักแห้งเนาะเสือตัวนี้เนาะ <laughs> อันนี้เอานี่ไปอัดนี่
เออเนาะ
คู่ใจ
เสือขาดนี่ <laughs> หมักแห้งเนาะ
เสือเสือลุยเด้
คู่ใจ
นี่หนึ่งโตนี่อุ๊ยอย่าออกเด้อ
ปะไว้เทิงหนามพี่เป็นได้ได้
สองตัวนี่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เด้นี่
โอ้ว <laughs> บ่แพ้กบบัดนี้เดี๋ยวหัวปลีปลอย
เอา
จับตัวหนึ่งตัวหนึ่งออก
มันสิได้ คันบ่ไปอนามัยห้องนั้นมันเก่งเด้นี่
เก๋ก็ปัญหาแข็งแหงหาตัวหนึ่งหัวปลีปลอยอยู่หันดิ
เบิ่งดูว่าสิเหลือจักโตนี่เฮาก็บ่ทันได้อยู่บ้านเฮ็ดคอกซ้ำซื้อกระสังกะสีมาเฮ็ดเอาบ่มันง่ายดี
ห้อยก็ยังลายเนาะ กระสังบกบ่
นี่ก็ต่อกันไปเด้คุมก็คุมมัน
พี่ข้าแก่พี่
นี่
ลายลาย
พอพันบ่จัก
หมู่สี่ห้าสิบผู้ไปจังเนาะ
ฮะออกเด้บ่ได้บ่ได้ออก
เอามาปล่อยไว้อยู่นี่ก่อนบ่นี่หากว่าโอ้ยยันหายากติ
ต้องได้อนามัยก่อน
นี่ค่ะบ่ดิฮะ
น้ำเข้มเนี่ย
ใส่กันตามยำดำใหญ่ถึงหน่อยอำนาจมันดี
โอ้ยมันออกเนี่ย
มันเต้นออกได้เดี๋ยวนี้อยากจับอยากนับเบิ่งซื่อๆบ่ได้อยากเอาไปใส่
แม่มันนะ
เออ
ทันทีแล้วแม่มันเนี่ย
เอาเหยียบกบ
ห้อยกะใหญ่ลีลอง่วงบ่ยาวๆฟ้าอ้าวบ่แม่นไข่บ่น่ะสีดำๆโอ้อยากอยากเวลาไปเนื่องอยากได้ว่าสิ
อย่าเฮิมอย่าเฮิม ว้าย มันแห้งได้เนี่ยค่ะ
อืม
บ่ได้บ่ได้ต้อง
นี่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 เดี๋ยวมึงดูบุญมาหาหลีอยู่เด้เด้มือตาอยู่ฮะเออรับตาอยู่ฮะ
ต้องเอาไป ออกมาเลย มึงมึงไปอนามัย
อ่ะป้าใหญ่ลีบุญมาหาโคโลอยู่นี่นี่ขาวๆนี่เออคือใช่หมอยแท้อื
เบิ่งเบิ่งเอื้อยสิ
ม โอ้ก็บ่เคยได้กินจักเทื่อ
เมาคืนนี่มีจนแฟนมันเห็ดแค่นี้
ใช้จะเอามาต่อไฟให้มันค่ะ
ไป
เออพองนี้เอาไฟมาใส่เนาะแมงเมาตกลงนี้แมงไหม้ตกนี้โอ้ยสำสิกิน
อู้ตอนนี้ก็ตายแค่นี้มีแต่ตัวตายมันบ่ได้กินอาหารเลย
อืมอืมเด้กระถางข้างล่างค่ะมึง
ตัวใหญ่ขนาด
อืมมันเต้นได้
อุ้ยตาย
มันเก่งมันหัน
บ่ทัน บ่ทันมัน
มันโดดอยู่พี่ก็ความว่ามันหอด
เอ้า สิแล้วไปจักเทื่อนี่
เออเออโดยโดยโดยเออบุญมาหาออกอีกแล้ว ยุบตั้งแต่ใส่ทางนี้ออกยุบตั้งแต่ใส่ทางนี้ออกเอาเอาเอาเฮ็ด จับจับดิ
บ่แพ้มา
กูแพ้หอดกบบัดนี้
ใส่แหละ
ใช่
ใส่แล้ววังใดนี่
พูนพูน บ่ปริปลอในผืนนะก็จะว่ามันลงอีกบ่จักหาในผืนในหนอกแผแผทางหนอกค่ะเปิดเบิ่งดูบุญนะเออในหาน่ะเปิดเบิ่งดู
อยู่ไส อืมบ่มี
ฮะ
บ่มี
แต่เก่ามันเข้าไปเต็มอยู่หั่น
มีแต่ขี้ดิน
บ่มันเปื้อน ก็จะโตแล้วบุญมาบ่ได้นับ
อยู่ไสบักละ
อันงั้นคือแม่แม่คือเอ้ยมันสิออกแล้วเร็วๆ ไปเร็วๆเร็วๆอืม เออเก่งหลายไอ้นิว
ตัวใด
ตอนนี้ก็ได้ช่วยกันอนามัยเรียบร้อยแล้วพี่น้องของในก็สะอาดแล้วแล้วเนาะ แล้วก็ต้นนั้นก็แยกไข่แยกแม่ออกแล้วก็ต้นนี้ก็ทำความสะอาดรอบๆแล้วแล้วก็เหลือตั้งแต่ อ่าสิจัดการตัวที่ใบไม้ยังอันนี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิออกไปเวียกก่อนก็เลย
แต่มันสิบ่เต็นออกว่านี่
มามื้ออื่นสิปรับปรุงบ่เต้นดอก มาเบิ่งเนาะกบเฮาสิเหลือจักโต
เบิกกบแล้วเนี่ย
น้องนิวว่าเอาน้ำให้กบกินอยู่เมื่อกี้นี่ ใส่
ไว้ หนึ่ง
หนึ่ง เว้ยหัวปากต่ำเลย
ก็แล้ว
สอง
สอง ไปสิเก่ง
<laughs> สี่ไงสามสี่ห้า
สี่ออก
ห้าเลย ใช่ เอาไปแล้วก็จังคอยนับเอา
ได้ค่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สามสี่เอ้าคือไม่สี่
เชื่อตัวหนึ่งใช่ในกดบ้างดู ห้าแล้วออกแล้วบัดนี้
ไป
หก
เอาหนักลงเลยซะ ไป นี่นะมันสิบ่เต้นออกบ่แดงเต้นออกไหลบ่จ้ะ
นับบัดนี้ บ่เต้นติ อยู่นี่แล้วมันก็สิบ่เต้น
หมดเท่านี้เลยพี่น้องกบเดียวค่ะ
สองพัน สองพันกว่า
พันกบสื่อมาใหม่สองพันค่ะ
สองสี่หกแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เอาลงบ่อเก่าไว้ก่อนเนาะ
สามสี่สิบห้าสิบหกเออก็แล้วแต่ขายมันได้สะเหลือสิบหกโต
เอาหนาว ใครเด้
นี่เฮ็ดลูกเฮ็ด
เอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เฮ็ดลูก
ไว้นี่สิบ่ออกแล้วบ่นี่
เหลือสิบหกโต บ่ออกติบ่แต่มานี่นี่เพิ่นออกซะนะ
ว้าพุ่นโดด
แต่โดดสูง
อืม
จะน่าอยากเปิดน้ำใส่ เปิดก็เปิด แต่ว่าอยู่นี่สิบ่มีแนวกินคืออยู่หันคันคันสมมุติว่ามื้อใดขาดน้ำนี่ตายเด้นี่ มันบ่เคยอยู่ดิน
เอาไปไว้กูก่อนอย่าเต็นเอาตัวนี้ต้องเลี้ยงกบหน่อยกบใหญ่กบ
นิ้วระวังเหยียบเด้อนิ้วระวังเด้อลูก
เบิ้งกบพอพันธุ์แม่พันธุ์นี่ได้ตัวนี้แหละพอพันธุ์แม่พันธุ์เขาซื้อมาใหม่
แม่นบ่
หนึ่งสองสามเจ็ดแต่สามสี่
ตัวแดงๆตัวนั้นบ่แม่นบ่น้ำ
คือบ่แม่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ทันหมดดอก
ยันออกไหนบ่
อืมไหม
ไหนบ่บ่เอาไว้ทางไหนก็อย่ามันไปแท่งเรือบ่ลายจ้ะเฮาออกมานับซื่อๆเนาะว่าสิอันใหม่ห่างนั้นเด้หาโดดคันอยู่อ่างนั้นบ่โดดเคยอยู่เด้มาอันนี้ตัวผู้เนาะเดี๋ยวนี้เบิ่งเป็นเลยพี่น้องเดี๋ยวกล่องเสียงนะตัวผู้นะ
ดำๆ
แล้วก็จะตัวจ่อยๆบ่ได้ตุ้ยเด้อืมไปแล้วอันนี้แม่พันธุ์แผลลายๆเนี่ยกว่าลูกก็ได้นี่เนาะโอ้
โอ้ตกตับแตกเสีย
อนามัยบ้านให้แล้ว
ระวังกบตกเด้อลูก
ตัวเรืองๆ
โอ้ยามันยามัน
ตะกี้กบลายๆงามๆเนาะเฮาบ่ได้กินช่วงนั้น
มันสิโอ้นี่อยู่ในนี้มันมาสน
โอ้หองเลยเนี่ย
มาสนอยู่ในนี้
ป้าเต้นสิตายย้อนเต้นนี่แหละพี่ตัวใหญ่ก็มียังไข่มีไข่อยู่ในท้องนี่ยังบ่ได้เบิดยังบ่ได้เบิด
สิขายไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยติบ่
พูน
โอ้
โดดพูน
โอ้
อุ้ยตาย
ตับสิแตกมึงเฮ็ด
อันนี้ตัวผู้เลยเนี่ยไม่พ่อยไปเห็นโรงเรียนได้พี่น้องพอที่ได้ใส่หาเรื่องเทิงศาสตร์เรียบร้อยแล้วพี่น้องทุเรียนเฮาบ่ทันได้หมดเนาะแต่ว่ามื้อแลงแล้วจังจะกินแล้วก็เครื่องของที่เอามากะฮอดยามไปนอกพุ่นเฮาจึงเฮาถือไปนำก็ได้บัดนี้มีบ่อนแจกเฮาก็แจกเนาะเอามาแต่ก่อนเฮาก็ยังอยู่เพราะว่าช่วงล่างหันบ่ได้ออกไปทางนอกก็เลยบ่ได้ไปแจกข้างในเนาะพี่น้องอ่ะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆเด้อที่ให้ของมาแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกการ support หลายๆเด้อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ที่ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี